งานกันขอบยังมีแต่งฟันอยู่เรื่อยๆนะครับ เยอะเลยนะครับ เป็นคิวเยอะนะครับ กันขอบรุ่นนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นกันขอบรุ่น 70 ปีของเคมี่นะครับ นี่นะครับ ก็แต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยก่อนที่จะจัดส่งให้ถึงมือลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างใหม่นะครับ เพิ่งที่จะหัดตัดผมแล้วก็ใช้มีดโกนยังไม่เก่งนะครับ หรือจะเป็นช่างมือเก๋านะครับ ที่อยากจะเพิ่มงานให้เนียบขึ้นนะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในนี้ก็ตอบคำถามกับทรงผมได้เลย อาจารย์ทรงวินเทจเป็นยังไง ทรงวินเทจนะครับ สำหรับผมนะครับ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ทรงวินเทจถ้าของผมก็อาจจะเป็นรองทรงสูงหรือเปิดข้างนะครับ ถ้าวินเทจก็คือจะกรีดตรงรอยที่แบ่ง นี่กรีดเส้นตรงรอยที่แบ่ง ก็เรียกว่าเป็นทรงวินเทจนะครับ สำหรับเฉพาะผมนะครับ ส่วนท่านอื่นผมไม่รู้นะครับ เรียกได้สารพัดสารเพนะครับ แต่ว่าถ้าของผมวินเทจก็คือจะมีกรีดเส้นตรงแบ่งผมนะครับ ตัวกันขอบก็สามารถติดต่อเข้ามาช่องทางนี้เลยครับ ช่องทางไลน์นี้เลยครับใส่ ID ไลน์ใส่แอดนำหน้า หรือว่าจะเป็นสแกน QR code นะครับ หรือท่านจะเพิ่มทาง Facebook ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ จะตอบได้เร็วกว่าโทรครับ